สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเย็นของวันที่ 25 กรกฎาคมกันนี้ก่อนครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อาร์เซนอล พร้อมจะเสีย 4 ผู้เล่นแลกกับนักเตะของทางเลสเตอร์ซิตี้ในข้อตกลงแลกเปลี่ยนเจมส์ แมดดิสัน โดยอาร์เซนอลมีผู้เล่นไม่กี่คนที่สามารถทำข้อตกลงให้กับทางแมดดิสันได้เลยนะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่าทางอาร์เซนอลนั้นกำลังไล่ตามเจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์ของทางเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็มีแนวโน้มมาว่าค่าตัวของเขาจะลดลงนะฮะกับทางจิ้งจอกสยามซึ่งทางสื่อต่างประเทศก็ได้บอกว่าทางเดอะกันเนอร์นั้น พร้อมจะพิจารณา 4 ผู้เล่นที่สามารถเป็นข้อเสนอในการแลกเปลี่ยนทำข้อตกลงกับทางเจมส์ แมดดิสันในก่อนฤดูกาล 2021 จะมาถึงโดย 4 คนที่ว่านั้นจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันงานนี้ก็จะเป็น คนที่ 1 เอลลี่ แมตแลนไนท์ โดยอนาคตของทางอาร์เซนอลกับทางเอลลี่ แมตแลนไนท์ไม่แน่นอนนะฮะหลังจากใช้เวลาช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยืมตัวที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนโดยวัย 23 ปีที่ถูกกล่าวหามาว่าเกินความต้องการในแผนการนำทีมของมิเกล อาร์เตต้าโดยโอกาสในการออกจากฤดูกาลหน้าร้อนนี้ก็พร้อมอยู่แล้วโดยมีรายงานมาว่าเลสเตอร์นั้นสนใจในตัวแม็กแลนไนท์ในช่วงเดือนมกราคมและอาจถูกล่อใจจากทางโอกาสที่ได้ใช้บริการของเขาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงกับทางเมดิสันในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นโจวิลล็อก โดยโจวิลล็อกเนี่ยกำลังกลับมาจากการยืมตัวที่น่าเหลือเชื่อที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังของแคมเปญปี 2020 ที่ผ่านมาซึ่งมิดฟิลด์วัย10 ปีรายนี้ทำไปแล้วถึง 8 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 11 นัดให้กับเดอะแม็กพายเฉลี่ยอยู่ที่ 0.74 ประตูต่อ 90 นาทีซึ่งไม่ไกลนักต่อเกมโดยอาร์เซนอลสามารถเรียกร้องค่าธรรมเนียมจำนวนมากสำหรับทางวิลล็อกคนนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือใช้เขาเพื่อทำให้ราคาของเมดิสันนั้นลดลงอย่างไรก็ตามแฟนปืนใหญ่อาจจะไม่พอใจที่เห็นเขาจากไปหลังจากที่เขานั้นพิสูจน์มาแล้วว่าเขามีความสามารถมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จในฟุตบอลอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะมาคนที่ 3 ก็จะเป็นริสเนลสัน โดยแฟนๆของอาร์เซนอลที่ตื่นเต้นกับความคาดหวังที่จะได้เห็นอาร์เตต้าให้โอกาสริสเนลสันในทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่นั่นไม่ใช่กรณีนี้ซึ่งเนลสันลงเล่นในศึกฟุตบอลอังกฤษแค่ 2 นัดจากการที่ทางอาร์เตต้าดึงตัวมาตินโอเดกาดมาแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมเมื่อทาง เอมิลี่สไมโบรมอบเสื้อหมายเลข 10 ให้ในหน้าร้อนนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาแซงหน้าเนลสันไปตามลำดับแล้ว โดยอายุเขาเพียงแค่ 21 ปีเนลสันยังมีอะไรอีกมากมายที่จะนำเสนอและก็สามารถฟื้นฟูอาชีพที่คาดหวังของเขาที่ถิ่น King Power Stadium ต่อไปได้ และคนสุดท้ายที่ผมก็จะเป็นเอ็ดดี้ นาเกติยา โดยอาร์เตต้านั้นได้อธิบายว่าเอ็ดดี้คนนี้ไม่ธรรมดานะ เมื่อฤดูร้อนที่แล้วกองหน้าทำคะแนนได้เพียงแค่ 2 ประตูในแคมเปญ 2020 หลังจากเริ่มต้นเพียงแค่ 4 เกมในภารกิจเนกิต้าเนี่ยก็ต้องการนาทีปกติเพื่อจะค้นพบรูปแบบที่สะดุดตาของเขาในการยืมตัวที่ทางบริดจ์ยูไนเต็ดหมายว่าการย้ายไปยังเลสเตอร์ซิตี้นั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกในที่สุดนะฮะในแง่ของการเล่นฟุตบอลโดยทั่วไปแต่นักจิ้งจอกนั้นอาจจะสนใจและก็สรรหากองหน้าที่น่าตื่นเต้นเข้ามาเพิ่มก็เป็นได้ เดวิดฮอลล์ยกเครดิตคุณภาพให้กับทางแฟนบอลเดอะฟ็อกกันทุกๆคนในศึกนัดเมื่อวานนี้ โดยเคียนั้นเดวิดฮอลล์นั้นรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ที่ส่งเสียงอึกทึกครึกโครมกันอีกครั้งหลังจากได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องปรีซั่นในวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สนามเพเรลลี่สเตเดียม โดยเดอะฟ็อกนั้นได้รับการสนับสนุนจากทางบลูอาร์มี่ในแซมฟอร์ดเชียร์นะฮะและถึงแม้จะไม่มีจุดจบที่ตามมาด้วยการยิงจุดโทษแบบย้อนกลับโดยดิบรี่ฮอลล์นั้นชี้เห็นถึงความฟิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งการปะทะนั้นจะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฟิตและการกลับมาฟิตอีกครั้งหลังจากพักผ่อนมานานพูดตามตรงนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่เรานั้นกำลังพิจารณาในวันนี้ แน่นอนเราผิดหวังเล็กน้อยที่แพ้ในท้ายที่สุดแต่จุดสนใจก็คือ เราได้ความแข็งแกร่งกลับมา ซึ่งเรานั้นเพิ่งกลับมาได้ไม่ถึง2สัปดาห์ดังนั้นมันเพิ่งจะหมดลงและเราจะเก็บมันเอาไว้ ผมรู้สึกดีใจมากผมคิดว่าผมกลับมาได้ดีแล้วและแข็งแกร่งในช่วงเริ่มต้นพรีซั่นเด็กๆทำงานหนักมากในช่วง2สัปดาห์นี้มันเป็น2สัปดาห์ที่ยากลำบากนะน่าเสียดายที่คุณไม่สามารถทำเกมซ้ำได้ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เกมและก็นาทีที่อยู่ภายใต้เข็มขัดและเรานั้นจะเตะกันในช่วงตอนนี้ เรามีเกมบางเกมในสัปดาห์หน้าและเราจะมีเวลาอีกสักนาทีหนึ่งแล้วเราดูจากที่นั่นอย่างแน่นอนระดับความฟิตเหล่านี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงสมัยนี้เนื่องจากทีมสำรองของทางสโมสรปรับใช้แผนการฝึกซ้อมที่ปรับให้เหมาะสมเพื่อจะเตรียมผู้เล่นให้พร้อมสำหรับแคมเปญในปี 2021 นี้ ผมคิดว่าเราทุกคนเห็นแล้วว่าเรานั้นออกกำลังกายและก็กำลังวิ่งในวันแรกซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางสำหรับช่วงปรีซั่นทั้งหมดเลยนะ โดยพูดตามตรงเลยนะเราเพิ่งทำงานเกี่ยวข้องกับเกมมามากมายทั้งเกมใหญ่และเกมเล็กและก็วิ่งไปมาระหว่างวันนั้นมันเป็นความเข้มข้นที่ดีและทำงานอย่างหนักมากเลย เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นความฟิตของเราเติบโตขึ้นและในช่วงปรีซั่นมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะจนถึงต้นฤดูกาลซึ่งเราก็พร้อมจะรับมือกับมันพร้อมสลับทางภารกิจแต่ตอนนี้มันก็แค่ปรับไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง เรามีเวลาพัก8สัปดาห์ดังนั้นเด็กบางคนก็แค่เป่าใยแมงมุมออกไปใช่เราทำงานหนักต่อไปในการฝึกซ้อมครองบอลมากยิ่งขึ้นครองบอลสร้างโอกาสหวังว่ามันจะออกมาใน 2-3 เกมต่อจากนี้ โดยเขาได้พูดต่ออีกว่าผมคิดว่าพวกเขามีคุณภาพนะชัดเจนว่าผมไม่สามารถสัมผัสประสบการณ์กับพวกเขาได้มากมายนักในฐานะนักเตะและถ้ามันเป็นแบบนั้นผมก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ หวังว่าผมเนี่ยจะมีโอกาสต่อไปและกับพวกเขาที่อยู่ข้างหลังคุณคุณทำได้แค่เล่นได้ดีเท่านั้นพวกเขาเป็นแรงผลักดันและผมไม่รู้ว่าวันนี้จะมีกี่คนแต่ผมรู้สึกเหมือนกันว่ามีภาระมากมายอยู่ข้างหน้าเราดังนั้นพวกเขายอดเยี่ยมพวกเขาให้เครดิตกับสโมสรของเรา คริสตัลพาเลซและก็เลสเตอร์ซิตี้บอกว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเซ็นสัญญาดาวรุ่งชาวไนจีเรียรายนี้มาร่วมทีม โดยคริสตัลพาเลซและก็เลสเตอร์ซิตี้นะผมคู่หูศึกฟุตบอลอังกฤษได้รับแจ้งมาว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าใดในการเซ็นสัญญากับทางนอนโซมาดูเอเก้ปีกชาวไนจีเรียที่มีสิทธิ์ในครั้งนี้ โดยตามคำรายงานของสื่อจอมแฉของผู้ดีนั้นมาดูเอเก้ได้รับป้ายราคาอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ เนื่องจาก PSV Eindhoven ต่อสู้กับความสนใจจากสโมสรในอังกฤษในครั้งนี้ ซึ่งเยาวชนทีมชาติอังกฤษรายนี้จะเป็นที่สนใจของสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนเพราะเขาเติบโตในประเทศและเป็นผู้เล่นชุดU21 ปีควบคู่ไปกับการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาสำหรับทาง PSV Eindhoven โดยนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ช่วยให้ PSV บันทึกชัยชนะไป 5-1 ในบ้านกับทางกาลาตาสลายในรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าโอกาสในการเล่นของเขาจะมีจำกัดในปี 2020 ที่ผ่านมาแต่มาดูเอเก้นั้นก็มีฤดูกาลที่ดีในแง่ของการทำประตูโดยทำได้ทั้งหมด 9 ประตูและก็ช่วยเหลืออีกประมาณ 8 เกมในทั้งหมด 32 เกมจากทุกรายการโดยเขาลงเป็นตัวจริงทั้งหมด 12 เกม ธนวัฒน์แฮปปี้นะหลังเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ได้แล้ว โดยกันนี้หลังจากที่เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยได้โอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ได้แล้วในเกมอุ่นเครื่องปรีสั้นกับทางเบอร์ตันอัมเบียนเมื่อคืนที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความหลังจากที่มีโอกาสได้ลงสนามกับชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเผยรู้สึกดีใจที่ได้ลงสนามในเกมในครั้งนี้ โดยเกมนี้มิดฟิลด์ทีมชาติไทยรายนี้มีชื่อบนม้านั่งสำรองก่อนถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังพร้อมกับเจมี่ วาร์ดี้และก็วิลฟรีด เอนดิตี้สองนักเตะกำลังหลักของทีมซึ่งนับเป็นการลงเล่นทีมชุดใหญ่นัดแรกของเขาโดยที่จบ 90 นาทีทั้งสองทีมเสมอกันไป 0-0 ต้องโดนจุดโทษหาผู้ชนะกันซึ่งกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นหนึ่งใน 5 คนแรกของการโดนจุดโทษในเกมนี้แต่เจ้าตัวยิงพลาดทำให้เลสเตอร์พ่ายไป 1-3 แบบน่าเสียดายหลังจบเกมเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดีย ส่วนตัวมาว่า very happy to get a few minutes in the break today ซึ่งเจ้าตัวรู้สึกดีใจที่ได้ลงเล่นในเกมวันนี้เป็นอย่างมากเลยนะ และคลิปข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ